โอ้โห มาตอน ที่เกมโหลดพอดีเนาะ อืมพอดีว่าทำหลายรอบเพราะอะไรรู้ไหม พี่ไม่รับ สาย ไม่รู้ทำไม แต่เกมบั๊กแทน อิอิ เกมบั๊กแทน เฮ้ย แป๊บเดียวเจอไฟเลยเหรอเนี่ย แป๊บเดียวทุกคนเจอไฟกันเลยนะฮะ โคตรงงเลย เขาบอกว่าไฟมัน ต้องเจอให้ครบอะถึงเราจะได้ไฟ แต่เราอยากได้เอสตอลมากเลยอะ แต่ว่ามัน มันกี่บาทรู้ไหม ห้าพันบาท ใครมันจะไปเก็บได้ แต่ว่า ไม่ทันได้พูดจบก็มาแล้ว อื้อเฮือ สงสัยมันหมั่นไส้เฉยๆ เอ้า กินแล้ว นี่ไง มันไปแล้ว ไอ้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 บอไอ้บอไอ้บอเห็นไอ้บอเห็นไอ้บอเห็น เกือบไป เกือบไปเลย เฮ้ย ไม่เห็นได้ไงวะ มาได้ไงอะ งั้น ตอนด่วน เราวันนี้เราเหงาเล่นอยู่คนเดียวอีกแล้วอ่ะคอยคอยพี่มาเธอเธอเราเนี่ยคุยแล้วไม่ได้เปิดเสียงนี่นั่นก็คือ โทรไลน์ฮะ อีอีอันนี้ของเครื่องแท็บเล็ตเครื่องโทรศัพท์พออ่างงอเลยอ่ะ พออ่างงอเลย จริงนะ ว่ามันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้วมันทำไมมันมาเร็วจุง อ่าโชคดีฉันเลยฮิฮิ อะฮิอีฮิอะฮิฮิฮิอะฮิฮิฮิ ก็ยังชั่วทำไมมันชอบเดินทางนี้วะ ทำไมมันชอบเดินทางนี้ฟละ ไปดูดิ มันเดินไปหาเมียเหรอ เดินไปหาเมียเหรอเนี่ย ว้าวว้าแล้ว กำลังอีเดินไปหาเมีย <laughs> ฮาอยู่มุกเนี้ยมุกนี้โคตรฮาเลยใช่ไหม ทุกคน เหงาจริง เนียนไหมทุกคนเห็นแต่เสื้อ เห็นแต่เสื้อเห็นไหมทุกคน อืมแต่ว่ากล่องสีน้ำตาลแต่ว่าเราดำนะมันเนียนตรงไหน ใช่ไหม ทำไมมาอีกแล้วฟะ คนกำลังมีทำเฟร คนกำลังมีทำ quest เลย อะไร อืม ชุ่มฉ่ำอะ มันมาอีกแล้ว เอ้ยเมื่อกี้คำยาวเลยเหรอ โชคดีฉันอีกแล้วทำไมชอบได้โชคดีฉันทุกครั้งเลยอะ ทำไมชอบได้ เก็บเทปไว้สำรองเผื่อไปซื้อผัก กินเลย หิว เจอเอ้ย อ้าว ก็ดูเพื่อนทำลืมไปว่าเรามาคนเดียว เอสตอนี่แพงกว่าคนอื่นแล้วเนาะจริง ห้าพันแพงกว่าคนอื่นอีก เปปเปิล มันมามันมามันมา No no อัน no no อืมอีร้องหมูเด้งดีไหมวะ ชีวิตเดียวเลยชีวิตเดียว เฮ้ย ฝันเห็นผี ตาฝาดหรือเปล่าเมื่อกี้เห็นผี ปึ้ง มุกก็หาเนาะ หาเกิน หาจิก มันมาอะไรกันตะขนาดนั้นคิดถึงหรือไง ฮะ คิดไส้เหรอ แฮ่ ทำไมชอบมาหาเราเนี่ย ถามนะ ทำไมชอบมาหาเราอีต่อก่อนเนี่ย ต่อกันหรือเปล่าแฮ่ โดนอีกแล้ว ประตูตายแน่นอน ตายแน่ ตื้อไปทางนู้นเลย นี่ ได้สองร้อยบาท แต่คนอีเก็บห้าพัน มันเกี่ยวกันตรงไหน กลับมาอีกแล้ว กลับมาทำไม อืม มาแล้ว ฉันกำลังช่วยเฮ้ยมุกนี้ไม่เคยเห็นมาก่อน ไอ้มุกนี่ฉันกำลังจะช่วยนี่ ไม่เคย โอ้โห ต่อกันเหรอเนี่ยเก็บการ์ด เก็บก่อน นึบอะพึบอะเฮือบ ขนม ไม่มีใครเห็น เก็บเลย โอ้เอาเอาเอาแล้วไปกดมุกทำไมเนี่ยแฮ่ แฮ่ทำไมมันต้องแฮ่ อืมฮาจริงนะ ฮาใช่ไหม มันมาจากอะ อันนี้ไงมันไม่มาแล้ว ทุกคนว่าเนียนไหม เนียนปะ เนียนปะ ทำไมไม่ทำเป็นเพลงเลยอ่ะ กลัวผี รู้จักผีไหม เกม ทำไมเราเจอแค่สองตัวถ้าเป็นเทศเนี่ย จริงมันเจอได้แค่สองตัวมีกุ้งย่างกับไฟฉาย แฮ่ มันไม่ใช่กุ้งมันคือกุ้งธรรมดา ตายต่อหน้าคนนี้ทำ quest เลย อันนี้ก็ฮาเหมือนกันนะ เดี๋ยว ครั้งนี้เราจะมาสุ่มวาดกันเพราะเรามี วาดใครมาดูกันเลย เราจะวาดใครดีเนาะ
การแต่งตัวที่สาวๆคนไหนแต่งก็จะสวย
โอ้โห
ปัง
โฆษณา มาดูเออยังไม่ได้หมุนเลยมาหมุนกัน พี่เลนยาอยู่หู แดงเฉียบเลย เฉียบปึ้ง ได้พี่เลนยานะคะ นี่แหละ อ่าตรงนี้เลย เฮ้ยโครงวาดนี้ก่อนใช่ไหม ไงวาดนี้เกิด แล้วก็วงกลม วงกลมทำไมมันไม่วง เอาปึ๊บ อาจจะบึ๊บ พี่ต้องวาดสวยเพราะมันเป็นพี่เราไง ใช่ไหมทุกคน เฮ้อไม่มีใครพูด เลย ถ้าคลิปนี้ไม่มีใครคอมเมนต์นี่ แกไม่รอดแน่ แกไม่รอดแน่ พี่ปีศาจหรือว่าพี่นางฟ้าดีอะ งั้นเดี๋ยวเราไปสุ่มใหม่ดีกว่าว่าได้พี่ปีศาจหรือว่าได้พี่นางฟ้านะฮะ เธอได้ซิปนี่เธอได้เขียวแปลว่าปีศาจเธอได้เขียวแปลว่านางฟ้าเธอได้แดงแปลว่าปีศาจมาดูกัน ทำไมมันชอบมีโฆษณา แดงปีศาจเขียวนางฟ้าเขียวนางฟ้า จริงแต่เราชอบโมโหนะ เฮ้ย เฮ้ย ได้ จึ๊บอาจจะบื้อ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  ไม่ใช่แล้ว ใช่อย่างนี้นี่อย่างนี้ อึ๊บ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  อึ๊บ อึ๊บ ก็วงกลมแล้วก็ปึ๊บ ทุกคนเดาซิว่าพี่อ่ะ เคยเล่นสวนน้ำปะพี่เราอ่ะ ทุกคนเดาถูกกันไหมพี่เล่น เดาถูกกันป่ะทุกคน มาดูกันเธอได้สีเขียวใส่ชุดกันหนาว ใส่ชุดเสื้อแขนยาวแล้วก็ใครได้สีแดง ถอดเสื้อ <laughs> มาดูแกเอ้ยเธอได้สีแดงนึกก่อนเอาใหม่ดิ แดงเป็นกระต่ายเออพวกพี่เป็นกระต่ายมา มา อุ๊ยกระต่าย เอ้ย ทำไมโฆษณามาตอนที่เข้ากันแน่ ถาม จึ๊บ จึ๊บอาจจะปึ๊บ เข้าเลยก็วาดรูป วาดรูป ตึ๊บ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  ว้าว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  ใส่เสื้อกระต่ายสินะเธอกระต่ายมันแซบแซบอีหลี แซบแฮ่ คือตัวแซบไปเลยอะแซบมากมีผู้ชายมาขอเป็นแฟนเลยอะเออ ไม่ใช่แล้วพี่ยังเป็นปสามอยู่เลยแฮ่จะมีแฟนได้ไง จริง เอ้าทำไมไม่ใหญ่ ไฮ้ ใหญ่ดิ ทำไมไม่ใหญ่อะ มันชอบไม่ใหญ่ดีนะเอาไป อุ๊บ เอาอีกแล้วย่าอะไรอ่ะ
ทำไมไม่โทรศัพท์
เฮ้ยว่าและมันต้องมีคนมา ปึ้ง โอเคย่ามาเพราะอะไรรู้ไหม มาหาอะไรก็ไม่รู้ ชุดแซ่บเลยเหรอ พี่พี่ใส่ไหวไหม <laughs> ถามก่อน แต่ทำไม ทุกคนเขาเปิดกล้องได้แล้วทำไมเราเปิดไม่ได้ ถามก่อน อ่า เอ้ยว่าได้ไหมทุกคน ได้ปะ คนมันได้ปะ ปะ ไม่ใช่ ปึ๊บปึ๊บ ไม่ใช่อย่างนี้เลย เมื่อกี้ย่ามาทำไมก็ไม่เลือก จริงเนาะ อืมได้อยู่ ตึ๊บ หัวอะไรดีอะหัวทรงยังไงดีเนาะ เอ้ย ลืมแปลว่าทรงต้องแซ่บ เอา พี่ชอบกระต่ายหูตกก็เอาหูตกไปนะ พี่เอ้ย จึ๊บ ต่อไปเดี๋ยวเราจะมาเปิดหน้าพี่สองคนเลยนะฮะเพราะเราเคยเปิดหน้าไปแล้วในสตอรี่ ใช่ไหมทุกคน แล้วก็ในคลิปยาวด้วยแล้วก็ นี่เราจะทำเป็นแซ่บๆจริงใช่ไหม ก็ได้อยู่ อืมไม่ได้ แต่เราต้อง <laughs> นี่ นี่ ก็ได้อยู่ แซ่บดีใช่ไหม ได้พี่เดี๋ยวหนูจัดแซ่บฮะ เอาปะ จึ๊บเสื้ออะไรก็ไม่รู้ ไม่รู้พี่ ไม่ดูดี ปึ้ง ติด ก็เราจะมาลงสีทับเลยนะ ทับ ตึง ผมก่อน นี่ไง ทั้งอันเลย เจ๋ง อืม ได้เนาะ ก็ได้อยู่ ตึ๊บ อะจึ๊บ อึ๊บ อึ๊บ รอดปะ จะเวทคืนเนื้อก่อน เนื้อ เออ นี่ไง ได้อยู่ ทุกคนว่าได้ปะ เธอไม่ได้เดี๋ยวกระทืบ ไปบ้านแล้วกระทืบให้ โอเคเปล่า สัญญา เนาะ ทุกคน สัญญาปะ เพราะเราวาดทับเพราะนี่ไง เราจะมาวาดแปลกกันเลย เอาแปลก อันนี้ไหม สี ใส ใส แจ่มใส นี่ นี่ ก็วาดลิ้นไปเลย อืม นี่เดี๋ยวเราจะเอาโพสต์นะฮะ อันนี้เดี๋ยวเราจะถ่ายรูปแล้วก็เอาโพสต์ไปเลย ไม่รู้นะ ว่าพี่จะมาคอมเมนต์ให้หรือเปล่า ปกติ พี่มาดูอย่างเดียว ไม่เห็นจะคอมเมนต์ อย่างเช่นพิมพ์ว่า The Blood ก็ The Boat Highway อะ ก็ไม่พิมพ์ให้ เป็นไรก็ไม่รู้ บอกให้คอมเมนต์น่ะ ก็ไม่คอมเมนต์เลยอ่ะ อันนี้ก็คลิปยาวอยู่เนาะ ควรไปบอกพี่ดีบอ ทุกคน ปึ้ง จะแซบให้แซบ แซบไป เอาชุดสีเขียว พี่อยู่กีฬาสีส้มเหรอ เออพี่อยู่กีฬาสีส้มใส่สีส้มไปดี ปึ้ง หาปะ มุกอะหาปะหาปะหาปะ แล้วก็หาไหมอะหาปะ ก็หาบ่ หาเป้า หา เราจะเอาสีส้ม เหมือนพระปะ <laughs> อืมก็ ได้อยู่ ก็อาจจะมีตรงนี้ อันนี้แนวอีโมแล้วมั้ง มันต้องแนวอีโม งั้นสีแดงเป็น แนวอีโมหรือว่า แนวแซบดีทุกคนฝากพิมพ์ไว้ด้วย เหมือนปะวะ พี่กลายเป็นอัตมาไปแล้วเออช่างมันช่างมันอย่าพูดดีกว่าเดี๋ยว ไม่รู้ว่าชุดพี่เป็นแบบนี้ไหมอะ ชุดพี่ตอนเรียน ได้แค่แวะพี่ชอบกระต่ายฟ้าเนาะ จัดให้ ผมนี่ก็ชอบสีฟ้าด้วย เอาไปเลยเดี๋ยวหนูจัดให้ก็เราจะ ต้องจัดเส้นไปก่อน แล้วก็ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย จึ๊บ รอด มา ทึบทึบทึบ แป๊บหนึ่งนะอือเฮือ อือเฮือ อ้ายมือเข็ดฮะมือหักไปแล้ว ขอระบายต่อ เดี๋ยวพี่ไม่พอใจ เด็กดื้อทำเดินเลยคะ เออตรงนี้ดีกว่า รอด เราต้องรอด เด็กดื้อต้องโดนเลยคะ ตึ้ง จุ๊บจุ๊บ ต่อไปเธอพี่มาเนี่ย เราจะทำ challenge เล่นซ่อนหากันตอน ไหนดีเนาะ เวลาพี่มาเราจะเล่นซ่อนหาเกี่ยวตามตรง หลังบ้านไหม ไม่เอาหลังบ้านอะ หลังบ้านมันโคตร มีแมวมา สมมุติมีแมวตัวหนึ่ง เป็นเราเพราะเราชอบแมว แมวก็เราชอบแมว ช่างมันค่อยมาเสริมใหม่นะ อันนี้โอ้ คลิปนี้จำกัดว่า จะให้ไปถึง หนึ่งชั่วโมงแต่นี้มัน ไม่ทันและ สองชั่วโมง ไปแล้ว ฮะ ไม่ทัน ยินดีด้วยคุณได้สองชั่วโมงเปอร์เซ็นต์ฮะ แฮ่ แฮ่ ทุกคนอยากฟังเสียงแผงไหม ง่ายอยู่นี่จ้า หาปะทุกคน ตา นี่ ปึ๊บ โทรศัพท์ใคร คุยกับใคร อยากคุยกับใครวะ อยากคุยกับใครฟะ งั้นเดี๋ยวเราจะเลิกคลิปตอนนี้เลยนะฮะ คลิปนี้ ก็กดแชร์ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะฮะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย